สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้มีบุญทุกท่านก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องราวในวันนี้ผมอยากให้ท่านลองตอบคำถามในใจสักนิด ท่านเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตติดขัดทำอะไรก็ไม่ขึ้นเหมือนมีอะไรบางอย่างมองไม่เห็นมาขวางทางอยู่ หรือเคยรู้สึกไหมว่าอยากจะทำบุญใหญ่สักครั้งในชีวิตที่จะสามารถพลิกชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ หากท่านเคยรู้สึกเช่นนั้นวิดีโอนี้คือคำตอบที่ท่านตามหาครับเพราะในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ท่านจะได้รู้จักกับบุญใหญ่เฉพาะกาลที่มีเวลาทำเพียงหนึ่งเดือนในหนึ่งปีเท่านั้นเป็นบุญที่สามารถเปิดฟ้ารับทรัพย์และเปลี่ยนชีวิตของท่านได้อย่างน่าอัศจรรย์บุญนั้นคือบุญกฐินครับ หลังจากวันออกพรรษาแสงแห่งบุญก็เริ่มเปิดขึ้นอีกครั้งเป็นช่วงเวลาเพียงหนึ่งเดือนในรอบปีที่ฟ้าเปิดทางสวรรค์เปิดและเป็นเวลาที่มนุษย์เราสามารถสร้างบุญใหญ่ที่สุดในรอบปีได้นั่นคือบุญกฐินครับ ท่านผู้ฟังครับคนส่วนใหญ่เข้าใจว่ากฐินคือเอาเงินใส่ซองไปทอดที่วัดแต่ความจริงแล้วความหมายของคำว่ากฐินในภาษาบาลีแปลว่าไม้สะดึงลองนึกภาพตามนะครับมันคือเกราะไม้ที่คนสมัยก่อนใช้ขึงผ้าให้ตึง เพื่ออะไรครับเพื่อให้การเย็บผ้าจีวรนั้นง่ายขึ้นเรียบร้อยสวยงามพระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้พระภิกษุที่จำพรรษาครบสามเดือนสามารถใช้ไม้สะดึงนี้เพื่อทำจีวรใหม่ได้และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของคำว่าทอดกฐินหรือกรานกฐิน แต่ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ครับพระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้พระภิกษุรับผ้ากฐินได้ปีละหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวัดเท่านั้นและไม่ใช่แค่รับแล้วจบนะครับผ้าผืนนั้นต้องผ่านกระบวนการซักตัดเย็บย้อมและพระต้องครองให้เสร็จภายในวันเดียวเท่านั้นครับ ลองนึกดูสิครับว่ามันเร่งด่วนและต้องพร้อมเพรียงกันขนาดไหนจึงจะถือว่าเป็นกฐินสำเร็จตามพระวินัย ด้วยเหตุนี้เองบุญกฐินจึงถูกเรียกว่าคาลทานคือทานที่ถูกจำกัดด้วยเวลาและเป็นบุญที่เกิดได้ยากเพราะต้องมีองค์ประกอบครบทั้งเจ็ดประการถึงจะเรียกว่ากฐินสมบูรณ์ไม่ใช่เรามีเงินแล้วจะทำได้นะครับต้องมีพระสงฆ์ที่จำพรรษาครบห้ารูปขึ้นไปต้องมีเจตนาศรัทธาจากญาติโยม ต้องอยู่ในช่วงเวลาที่ถูกต้องและอื่นๆอีกมากมายมันคือพิธีกรรมแห่งความพร้อมเพรียงของศรัทธาอย่างแท้จริง ทำไมผมถึงย้ำคำว่าเฉพาะกาลอยู่บ่อยครั้งเพราะนี่คือหัวใจของบุญกฐินครับบุญนี้ทำได้แค่ช่วงเวลาสั้นๆเพียงหนึ่งเดือนหลังออกพรรษาเท่านั้นคือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองพอหมดเขตเวลานี้ไปแล้วต่อให้ท่านมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านอยากจะทอดกฐินก็ทำไม่ได้แล้วครับต้องรอปีหน้าฟ้าใหม่อย่างเดียว และที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งกว่านั้นคือมีพุทธบัญญัติไว้อย่างชัดเจนว่าห้ามพระภิกษุเอ่ยปากขอหรือพูดเรียบเคียงให้ใครมาทอดกฐินที่วัดของตนเองเช่นไปบอกว่าโยมวัดอาตมาปีนี้ยังไม่มีใครจองกฐินเลยนะแบบนี้ไม่ได้เลยครับผิดพระวินัยทันที หมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่าการทอดกฐินต้องเกิดจากพลังศรัทธาที่เกิดขึ้นเองของผู้ถวายล้วนๆครับ ดังนั้นหากในวันนี้ท่านผู้ฟังท่านใดที่ฟังอยู่ แล้วเกิดความรู้สึกในใจลึกๆว่า ฉันอยากจะทำบุญกฐินจัง หรือฉันอยากจะเป็นประธานกฐินสักครั้งในชีวิต ขอให้ท่านทราบไว้เลยนะครับว่า นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ นั่นคือสัญญาณแห่งบุญที่ยิ่งใหญ่ เป็นสัญญาณว่าบุญเก่าที่ท่านเคยทำมาในอดีตชาติกำลังส่งผลกำลังผลักดันให้ท่านสร้างมหาทานบารมีครั้งใหม่ ที่จะเปลี่ยนดวงชะตาของท่านในภพชาตินี้ครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า แล้วมันต่างจากผ้าป่ายังไง ทอดผ้าป่าก็ได้บุญเหมือนกันนี่ ใช่ครับ ได้บุญเหมือนกัน แต่ความเข้มข้นของพลังบุญนั้นต่างกันมหาศาล ผมขอเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้ครับ การทอดผ้าป่าเปรียบเหมือนการที่เรากินอาหารที่มีประโยชน์ในทุกๆวัน ทำได้เรื่อยๆตลอดทั้งปี เป็นการสะสมกำลังบุญไปเรื่อยๆ แต่การทอดกฐินเปรียบเหมือนการได้รับยาอายุวัฒนะหรือสุดยอดอาหารทิพย์ที่มีให้กินได้แค่ปีละครั้งเท่านั้น พลังงานที่ได้รับมันจึงเข้มข้นและส่งผลไกลกว่ามาก เพราะอะไรครับ เพราะการทอดกฐินเป็นการถวายสังฆทานโดยตรงและบริสุทธิ์ที่สุดอย่างหนึ่ง คือการถวายแด่หมู่สงฆ์ทั้งหมดในวัดนั้น โดยไม่เจาะจงพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เมื่อพระรับแล้วก็ต้องไปทำพิธีอปโลกันกรรม คือประชุมสงฆ์กันก่อน เพื่อมอบผ้าผืนนั้นให้แก่พระภิกษุที่เหมาะสมที่สุดตามพระวินัยครับ บุญจึงไม่ได้อยู่ที่พระรูปใดรูปหนึ่ง แต่ส่งถึงหมู่สงฆ์ทั้งหมด พลังบุญจึงกระจายออกไปกว้างไกลมหาศาล เรียกได้ว่าเป็นบุญอันไม่มีประมาณนั่นเองครับ มาถึงตอนที่ทุกท่านรอคอยนะครับ และบุญใหญ่นี้จะเปลี่ยนชีวิตเราได้อย่างไร ในพระไตรปิฎกและคัมภีร์ต่างๆ ได้กล่าวถึงอานิสงส์ไว้อย่างชัดเจนครับ ผมจะขยายความให้ท่านเห็นภาพตามนะครับ เป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์สินมาก ท่านเคยเจอไหมครับ คนที่ขยันแทบตายแต่ไม่รวยสักที กับอีกคนที่เหมือนทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด บุญกฐินนี้จะไปช่วยเปิดช่องทางแห่งโชคลาภครับ ไม่ได้หมายความว่าท่านจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งในวันรุ่งขึ้นนะครับ แต่มันจะทำให้การทำมาหากินของท่านคล่องตัวขึ้น มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู เจอช่องทางทำกินใหม่ๆ เงินทองไม่ขาดมือ เหมือนมีแรงส่งที่มองไม่เห็นช่วยอยู่เบื้องหลัง เป็นผู้มีใจผ่องใส เบิกบานอยู่เสมอ เคยไหมครับที่ตื่นมาก็หงุดหงิด อารมณ์เสียโดยไม่มีสาเหตุ พลังของบุญกฐินที่เกิดจากจิตที่สละออกอย่างยิ่งใหญ่นี้ จะไปชำระล้างความขุ่นมัวในใจ ทำให้จิตใจเราโปร่งเบา สดใส เมื่อใจเราดี สิ่งดีๆก็จะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตครับ ทำให้จิตตั้งมั่น เข้าถึงสมาธิและธรรมะได้ง่าย สำหรับท่านที่ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิแล้วฟุ้งซ่านตลอด การถวายของแด่สงฆ์โดยไม่ยึดติดในตัวบุคคล จะทำให้จิตของเรากว้างขวางขึ้น คลายจากความยึดมั่นถือมั่นตาม เมื่อไปปฏิบัติธรรม จิตจะรวมเป็นสมาธิได้ง่ายขึ้น ปัญญาก็จะเกิดตามมา เป็นผู้ใช้ทรัพย์ให้เกิดบุญกุศลติดตัวไปภพหน้า เงินทองที่เราหามาได้ เมื่อเราตายไปเราก็เอาไปไม่ได้สักบาท แต่เงินที่ท่านนำมาทำบุญกฐินนี้จะไม่สูญหายไปไหน แต่มันจะแปลสภาพเป็นอริยทรัพย์ เป็นพลังงานบุญสะสมติดตามท่านไปทุกภพทุกชาติ ทำให้ผิวพรรณงาม รูปงาม เป็นที่รักของคนทั่วไป อานิสงส์ข้อนี้ไม่ได้หมายถึงศัลยกรรมนะครับ แต่มันคือออร่าหรือรัศมีแห่งบุญครับ คนที่ทำบุญใหญ่ด้วยใจบริสุทธิ์ จะมีรัศมีผ่องใสแผ่ออกมาทางกาย ผิวพรรณวรรณะจะสดใส หน้าตาเบิกบาน ใครเห็นก็รู้สึกเมตตาเอ็นดู อยากเข้าใกล้ อยากช่วยเหลือ ทำให้มีชื่อเสียง เกียรติคุณ เป็นที่ยกย่อง คนที่ทำบุญกฐินอย่างต่อเนื่อง จะมีบารมีแห่งศรัทธาติดตัวครับ เวลาพูดอะไรคนก็เชื่อถือ เวลาทำอะไรคนก็อยากสนับสนุน เป็นที่เคารพนับถือของคนรอบข้างโดยอัตโนมัติ ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องราวมากมายที่ยืนยันถึงอานิสงส์อันยิ่งใหญ่นี้ครับ แม้กระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเอง ในสมัยที่พระองค์ยังเป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมี ก็เคยถวายผ้ากฐินด้วยพระองค์เองครับ มีเรื่องเล่าถึงชายยากจนคนหนึ่ง มีเสื้อผ้าอยู่แค่ชุดเดียว แต่พอถึงฤดูการทอดกฐิน เขาเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า ยอมสละผ้าผืนเดียวที่ตัวเองมีอยู่ นำไปซักให้สะอาด แล้วถวายเป็นผ้ากฐิน ด้วยจิตที่สละออกอย่างแท้จริง ผลบุญนั้นส่งผลให้เขาได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ และในภพชาติต่อๆมา ก็เกิดในตระกูลที่มั่งคั่ง มีทรัพย์สมบัติบริบูรณ์ และได้สร้างบารมีจนถึงที่สุดแห่งทุกข์ในที่สุด นี่คือตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นว่า ผู้ถวายผ้ากฐินย่อมสมปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวัง ไม่ว่าท่านจะปรารถนาความสำเร็จในทางโลก หรือความเจริญในทางธรรม บุญกฐินสามารถเป็นฐานพลังให้ท่านไปถึงจุดนั้นได้ครับ
ทำบุญแล้วต้องอธิษฐานครับ บุญเปรียบเหมือนน้ำที่เรามีอยู่เต็มถัง ส่วนจิตอธิษฐานก็เปรียบเหมือนท่อที่จะนำพาน้ำแห่งบุญนั้นไปยังเป้าหมายที่เราต้องการ เมื่อท่านได้ทำบุญกฐินแล้ว ไม่ว่าจะด้วยตนเอง หรือร่วมบุญกับผู้อื่นก็ตาม ให้ท่านพนมมือขึ้น ตั้งจิตให้สงบ แล้วกล่าวอธิษฐานในใจว่า ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอน้อมถวายปัจจัย และบริวารกฐินนี้ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขออานิสงส์แห่งการถวายมหากฐินทานในครั้งนี้ จงเป็นเหตุให้ข้าพเจ้า มีปัญญาสว่างไสว มีทรัพย์สมบัติไม่ขาดสาย ทำงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จโดยง่าย มีผู้คนเคารพนับถือ ได้พบหนทางแห่งธรรม และขอให้ได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรด้วยเถิน และหากท่านต้องการแก้กรรมเฉพาะเรื่อง ให้เจาะจงลงไปเลยครับ เช่น หากติดกรรมด้านการเงิน ขออานิสงส์นี้จงไปปลดเปลื้องวิบากกรรมที่เคยทำให้ข้าพเจ้าขัดสนด้านการเงิน ขอให้เปิดทางแห่งโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย หากติดกรรมด้านความรัก คำพูด หากข้าพเจ้าเคยใช้คำพูดทำร้ายจิตใจใคร หรือผิดศีลข้อสี่มาในอดีต ขออานิสงส์จากการถวายผ้าอันบริสุทธิ์นี้ จงไปชำระวิบากกรรมด้านวาจา ขอให้คำพูดของข้าพเจ้าเป็นที่รักของคนทั้งหลาย หรือถ้าหากท่านเคยล่วงเกินพระรัตนตรัยก็กล่าวอธิษฐานเลยครับ หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ขอตั้งจิตขอขมากรรม และขออุทิศบุญกฐินนี้ไปเพื่อขออโหสิกรรมนั้น เคล็ดลับสำคัญที่สุดครับ คือเจตนาครับ บุญกฐินไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงิน จักรวาลไม่ได้มองว่าท่านใส่ซองหนึ่งร้อยบาทหรือหนึ่งแสนบาท แต่จักรวาลมองที่กำลังใจและความบริสุทธิ์ของเจตนาของท่านครับ แต่ถ้าท่านอยากให้บุญนี้ส่งผลอย่างต่อเนื่องและเต็มกำลัง ผมมีข้อแนะนำครับ คือควรทำต่อเนื่องอย่างน้อยสามปีติดกัน เพราะเป็นการต่อยอดบุญไม่ให้ขาดช่วง เปรียบเหมือนการรดน้ำต้นไม้แห่งวาสนาอย่างสม่ำเสมอ ต้นไม้นั้นย่อมเติบโตแข็งแรงและให้ดอกออกผลอย่างแน่นอนครับ และอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้ท่านได้บุญมหาศาลทวีคูณ คือการเป็นกัลยาณมิตรนำบุญ หรือที่ผมเรียกว่าการเป็นสะพานบุญครับ เมื่อท่านได้ฟังเรื่องราวนี้แล้ว เห็นว่าเป็นประโยชน์ ท่านสามารถแชร์วิดีโอนี้ออกไป หรือไปบอกเล่าชักชวนคนที่ท่านรัก ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนฝูง ให้มาร่วมบุญกฐินด้วยกัน ทุกๆบาท ทุกๆสตางค์ที่เกิดจากการชักชวนของท่าน บุญนั้นจะส่งถึงท่านด้วยเสมอ เรียกว่าเป็นบุญซ้อนบุญครับ เอาละครับ มาถึงตรงนี้ ทุกท่านที่ร่วมอนุโมทนามาด้วยกัน พิมพ์คำว่าสาธุเข้ามาหน่อยครับ ขอให้ท่านได้รับพลังบุญนี้ไปพร้อมๆกัน คำถามสุดท้ายครับ กฐินแก้กรรมได้จริงหรือ คำตอบที่ชัดเจนที่สุดคือ ได้จริงครับ แต่มันไม่ใช่การไปลบไฟล์ Data กรรมเก่าทิ้ง กรรมที่ทำไปแล้วไม่สามารถลบได้ แต่มันคือการสร้างบุญใหม่ที่มีพลังมหาศาล พอที่จะเจือจางหรือกลบผลของกรรมเก่าให้เบาบางลง ผมชอบเปรียบเทียบแบบนี้ครับ กรรมชั่วเปรียบเหมือนเกลือหนึ่งกำมือ ส่วนบุญกฐินเปรียบเหมือนน้ำสะอาดในแม่น้ำสายใหญ่ ถ้าท่านเอาเกลือหนึ่งกำมือเท่ากัน ไปโปรยลงในแม่น้ำสายใหญ่ ความเค็มนั้นแทบจะไม่ส่งผลอะไรเลย นี่แหละครับคือหลักการทำงานของบุญกฐินในการแก้กรรมครับ ดังนั้นคนที่ทำบุญกฐินด้วยศรัทธาที่ถูกต้อง ด้วยความเข้าใจและอธิษฐานจิตอย่างถูกจริต ย่อมได้รับผลบุญในการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแน่นอนครับ เพราะบุญนี้เป็นบุญที่เกิดได้ยาก และเพราะมันเกิดได้ยาก มันจึงทรงพลังยิ่งนักครับ เอาละครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ในช่วงเวลาหนึ่งเดือนต่อจากนี้ไป คือช่วงเวลาทองคำของการสร้างมหาบารมี อย่าปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ไม่ว่าท่านจะทำบุญมากหรือน้อยไม่สำคัญ เท่ากับใจที่ศรัทธาและสละออก ก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะขอเชิญทุกท่านร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้ข้าพเจ้า มีดวงตาเห็นธรรม มีปัญญาเห็นทางชีวิต มีทรัพย์สินพอกินพอใช้ ได้สร้างบุญต่อเนื่องไม่ขาดสาย และขอให้บุญกฐินที่ข้าพเจ้าได้ร่วมอนุโมทนาในวันนี้ จงเป็นสะพานเชื่อมให้ข้าพเจ้าและสรรพสัตว์ทั้งหลาย พ้นจากทุกข์ทั้งปวง เข้าถึงความสงบเย็นแห่งนิพพานโดยเร็ววันด้วยเถิน สาธุ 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 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาจนจบนะครับ หากท่านเห็นว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ โปรดช่วยกันกดไลค์ และที่สำคัญที่สุดคือ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่ท่านรัก เพราะการให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของท่านในตอนต่อไป สำหรับในตอนหน้าเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง วิธีอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรที่ได้ผลเร็วที่สุด ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก พลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ สำหรับวันนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ